เราจะเติมความสดชื่น เราจะแก้ง่วงยังไงโดยที่ไม่ต้องกินกาแฟนะครับ คนที่กินกาแฟจะมีสองกลุ่ม กลุ่มแรกนะครับคือคนที่กินกาแฟดำมันก็จะมีคาเฟอีนที่ boost ให้เราตื่นได้เลยนะครับนะก็จะลดปัญหาที่เราจะได้รับพวกน้ำตาลนมนะครับหรือว่าครีม ใครชอบกินกาแฟเย็นมาก สิ่งที่เราจะได้รับไปด้วยก็คือในกาแฟมันมีนมวัว ใส่นม ใส่ครีม ใส่น้ำตาลเออมันมีงานวิจัยมาเป็น สิบ ปีแล้วครับ อันที่หนึ่งนะครับ ในนมวัวเนี่ยจะมีเคซีน ที่ทำให้เกิดการแพ้นะสังเกตเด็กยุคใหม่ ส่วนใหญ่จะเป็นภูมิแพ้ จะมีอาการแพ้ง่ายนะครับ ส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่าการที่เราได้โปรตีนเคซีนที่อยู่ในนมวัวนะครับ ยังมีเรื่องของน้ำตาล นะน้ำตาลจะไปสะสมเป็นไขมันอยู่ในตับของเรา ถ้าเราอยากจะ boost energy ในระยะยาวแบบปลอดภัย ซึ่งหลักของมันเนี่ยมีอยู่ สาม ข้อ อันที่หนึ่งครับ วิตามินที่จะ boost หรือสารอาหารที่จะ boost เนี่ยควรเป็นรูปแบบของผง ไม่ควรจะเป็นรูปแบบของน้ำนะเพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องใส่สารกันบูดให้เราได้รับเข้าไป เราอยากจะดูแลร่างกายให้เราดี แต่กลายเป็นว่าเราได้วิตามินพร้อมกับสารกันบูดนะหลักการข้อที่สองครับ ให้หลีกเลี่ยงการใช้น้ำตาล สมมติเราไปซื้อวิตามินอะไรมาทาน ให้เราอ่านฉลากครับ นะถ้ามีส่วนผสมของน้ำตาล หมอแนะนำว่าให้หลีกเลี่ยง ข้อสาม สารอาหารอะไร ที่ boost energy ของเราได้ดียิ่งกว่าน้ำตาลปลอดภัยในระยะยาวนะครับ คือกรดอะมิโน กรดอะมิโนตัวแรกคือทอรีน ตัวทอรีนเนี่ยข้อดีของมันคือ มันช่วยเสริมกล้ามเนื้อ โดยเฉพาะกล้ามเนื้อหัวใจนะครับ หรือว่ากล้ามเนื้อใน body ของเรา ตัวที่สองกรดอะมิโนไลซีนนะครับ กรดอะมิโนไลซีนเนี่ยจะไปเปิดยีนที่ทำให้เราดึงเอาไขมันส่วนเกินของเรามาเผาผลาญเป็นพลังงานนะครับ ตัวที่สามคือกรดอะมิโนกลูตามีนนะช่วยสร้าง growth hormone นะทำให้เรา ร่างกายของเราเนี่ยมีการสร้างกล้ามเนื้อทำให้ร่างกายของเราเนี่ยดูหนุ่มขึ้นดูสาวขึ้นนะครับกรดอะมิโนตัวถัดไปคือตระกูล branch chain amino acid จะมีลิวซีน มีไอโซลิวซีน มีวาลีนนะครับคนที่เล่นกล้ามเขาจะรู้อยู่แล้วว่าพวก branch chain เนี่ยมันจะช่วยสร้างบิวกล้ามเนื้อขึ้นมากรดอะมิโนตัวถัดไปคือตัวไทโรซีน มันเป็นสารตั้งต้นของโดปามีนนะครับ โดปามีนเนี่ยเป็นสารตั้งต้นที่สร้างขึ้นมาในร่างกาย แล้วทำให้เรามีพลังขับเคลื่อน เราจะรู้สึกว่าเรามีกำลังใจ เรามีความรู้สึกอยากออกไปออกกำลังกาย มีอารมณ์ มี feeling นะนะใครที่คิดว่าไลฟ์วันนี้ได้ประโยชน์นะครับ ก็ฝากช่วยแชร์ต่อให้เพื่อนๆด้วยนิดหนึ่งนะครับ